สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ยเสียงแหบเสียงแหงจ้ะพ่อแม่พี่น้องตื่นมาบอกตั้งแต่เช้าๆกับลูกกับผัว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark อันมื้อนี้จอยสิพามาเฮ็ดหยังฮู้บ่จอยสิพามากินข้าวตื่นเช้ามาบ่ได้กินข้าวอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องข้างแต่จัดฉากเฮ็ดอันนั้นอันนี้บ่ได้จัดให้เบิ่งดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะจ้ะเนาะอันบัดนี้จอยก็เลยสิมาให้เบิ่งว่าจอยเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้เฮ็ดให้กินหลายๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะอันแต่ว่าตำบักหุ่งมันได้แล้วเด้อเราตำบักหุ่งจักบาทกันมื้อนี้ก็สิพามากินกับข้าวหลายอย่างหลายอย่างจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพราะว่าบ่ได้กินข้าวหมดมื้อหมดเว้นก็เลยเฮ็ดซะหลายอย่างเลยบัดนี้สิพามาตำบักหุ่งเด้อพี่ตำบักหุ่งสับพร้อมอีหยังไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งตอนยืนเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะพี่เพิ่นนะจ้ะเด้อพุ่นตำบักหุ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะปัจจุบันตำเราสิมีอันพี่จ้ะนี่คือของแซ่บเราก็มีปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะปลาหมึกกุ้งกุ้งกุ้งแล้วก็มีหูหมูพร้อมมีหูหมูมีหอยแมงภู่แล้วจ้ะได้มีมีเล็บมือนางหรือว่าตีนไก่นั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ่ได้ใส่หมดเด้อจ้ะได้จงไว้ลูกอัน <laughs> ลูกใส่จอยต้มใส่มะม่านำใส่กระแสบออกคักแน่ต้มใส่มะม่าปะนะโอเคจ้ะมื้อนี้ก็อากาศดีดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เชิงว่าดีดอกก็เทิงอันทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยทั้งแดดเนี่ยทั้งเมฆบังแน่นะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้อันหญ้าก็เต็มสวนอยู่อยากเลาะก็อยากเลาะโอ้โหพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นสุดยอดอื้อหือกินลูกกันลูกชายมาในตื่นอยู่จ้ะจนฟ้าวตื่นมาเพราะว่าจะหิวข้าวเหลือเกินบ่แม่นหิวข้าวธรรมดาเด้อจ้ะหิวคักหิวแน่พี่บัดนี้ก็จะเอาโคกออกเด้อบัดนี้เด้อขนมจีนจอยเด้อนี่จ้ะแพงบุญนี่คือจานขนมจีนมามาลงตำๆในจังหน่อยพวกเจ้าจึงสิได้เห็นว่ามันเป็นแบบใดแป๊บนึงก็ค่ะเด้อภาษากระเบือสิรุดใส่เจ้าของปรุงราดปรุงรสปรุงราดใช่ไหมรสชาติเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่มาพี่ปัจจุบันสิบ้าเศร้าเด้อปัจจุบันอือหือพวกเจ้าเห็นบ่เนี่ยชาตินี่แซ่บนัวแล้ว ขูดมันหมดทุเส้นบักฮุ่งนะ มันแห้งจ้ะ ขูดจนว่าโคอันโคกอัน ถลอกนะ ขูดแล้วเห็นบ่บัดนี้ หน้าตา มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อกินกับน้องจอยมื้อนี้ อาทิตย์กำลังไปเฮ็ดงาน อือหือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเคยเห็นบ่นี่ นี่แหละเขาเอิ้นว่าหิวอีหลีหิวอีหลอหิวคักหิวแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอด นี่ก็คือหน้าตาของส้มตำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น สารพัดสารเพนะจ๊ะเนาะเลิศคักเลิศแน่อีหลี แซ่บบ่ ปัจจุบันจอยสิให้เบิ่งว่า <coughs> ตอนหน้าจอยนี่เต็มอยู่นี่มันอีหยังแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เขาไม่เรียกว่ากินแล้วเขาเรียกว่ายัดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าพวกเจ้าเห็นจอยนี่สิว่าปาดที่ทั่วน้อง ต้มข้าวโพดจ้ะพ่อแม่พี่น้องซื้อข้าวโพดมาต้ม เห็นมันเป็นตาแซ่บก็เลยซื้อมาต้มนะจ๊ะเนาะมาป่ะจ๊ะนี่จอยใส่เบิ่งว่าตอนหน้าจอยนี่มีอีหยังแน่จ้ะ มาเบิ่งพี่ป่ะจ๊ะนี่ พี่ปัจจุบันนี้แนวใส่เบิ่งกันน่ะ หอนบ่นอเต่า มาหอนดอก <laughs> มาทางพี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พูดน่ะ อันนี้หนึ่งปลาแล้วจ้ะเด้อหนึ่งปลาจะเอี่ยเอี่ยเพิ่นให้ปลามาอันนี้ก็เฮ็ดนางรมที่เฮาเก็บมาสดๆกับมันกับมันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้หมูยอของพี่ปีเด้อจ้ะเด้ออันนี้กะหล่ำ หนึ่งใส่กันเรียบร้อยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่แนวใส่เบิ่ง เพีย ผักน่ะต้องกินแบบนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกินข้าวกินน้ำต้องมีผักมีหญ้ามันเต็มถาดจังซี่เนาะจ้ะเนาะก็มีหยังแหน่ฮู้บ่ อันนี้ก็มีถั่วลันเตาจอยมะเขือเทศอันนี้ก็บักเขือนะจ้ะเด้อ อันนี้ก็ผักกาดอันผักกาดแก้วผักกาดอันนี้แหละผักกาดแก้วอันนี้สลัดจากสวนจ้ะ สลัดจากสวนจอยเด้ออันนี้ก็ผักจากสวนจอย อันนี้ก็ผักจากอันพี่เป็นพี่ปีเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ก็มีอัน เอ่อพริกหยวกจ้ะพริกหยวกอยู่พี่แล้วก็มีถั่วพูของจอย มากินคักจ้ะหญ้ายอดหญ้าตั๊กแตนก็หมดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ่ได้ไปเก็บอีกอยู่กินแซ่บกินนัวกินคักกินแน่กินอีหลี เบิ่งแน่นี่จ้ะ นี่ก็คือ นี่คือเอ่อรายการอาหารเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแน่พุ่น โอ้โหสุดยอดอีหลีแม่นบ่จ้ะจังได๋จังสิกินเหลือพ่อแม่พี่น้องอันนี้บ่แม่นหยังเด้อนี่อันนี้ปลาแห้งเอื้อยเพิ่นให้มาจ้ะเบิ่งแน่นี่ปลาแห้งปลาสิทอดมันหลายอย่างล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็เลยบ่ทอดแต่ว่าอยากอยากแต่ว่าแซ่บอีหลีเอื้อยเพิ่นทอดมาให้กินก็แซ่บอยู่ เดี๋ยวจังสิทอดสินึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องอัน หุงข้าวพะนะเพราะมีขนมจีนอยู่ อันนี้กันอันอันนี้กัน อันนี้ลืมโฆษณาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้น้ำพริกแมงดาได้อจ้ะเด้อ น้ำพริกแมงดาเอียเป็นเฮ็ดแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อยากพลาดแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอจ้ะ กินแซ่บกินนัวบ่ได้โฆษณาขายของเพิ่นนะแต่ว่าแซ่บอีหลี นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องหน้าตาอาหารของจอยก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ลูกก็บ่ทันได้ตื่นอยู่ พุ่นน่ะ แซ่บค่ะไปไปสิพาจอยสิพาไปจันว่างทั้งโต๊ะแล้วก็สิพากินนะจ๊ะเด้อเริ่มหิวแล้ว เอาข้าวโพดไปด้วย คันจอยกินมื้อนี้ก็สิเอิ้นมากินแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> เขาเรียกว่ายัดจ้ะ <laughs> ยัดปุ่นเอ้ยปุ่นนะ มาเด้อมาเด้อมาดามเฮ็ดมาเด้อมากินข้าวเมียละ เป็นยังไงจ้ะพ่อแม่พี่น้องอาหารของจอยจัดใส่โต๊ะเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อข้าวก็สิกินขนมจีนก็สิกินพ่อแม่พี่น้องจ้ะปุ่นนะ โอ้โหตำมะละกอตำบักหุ่งจะทั้งหูหมู ทั้งตีนไก่ ทั้งอันกุ้งทั้งปลาหมึกจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้โหสุดยอดบ่จ้ะ นี่ก็คือปลาจ้ะนึ่งปลานะจ๊ะนะปุ่น นึ่งปลากับนึ่งพ่อนึ่งปลาด้วยพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆหมูยอก็แซ่บจ้ะ ห้อยไอที่เป็นบีกินไปแล้วฉีกกินไปครึ่งนึงแล้วเว้ย ผักของจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุ่นนะ สุดยอดคักบ่จ้ะต้องกินแบบนี้แหละจ้ะมันจังคัก กินผักหลายๆมันจังเลิศ <laughs> วิตามินเยอะเด้อจ้ะเด้อผักสดเขียวๆทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดน่ะแนวสิกิน อึดแต่แนวสิกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะ มามาจ้ะบัดนี้จอยสิพากินข้าวเด้อจ้ะเด้อ จัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วมาเลยจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถึงเวลาลงมือกิน ยาวแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ย หิวข้าวอย่างแรงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขออนุญาต จักสิกินหยังก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า น้ำพริกแมงดา เพิ่นเฮ็ดใส่ปลาแห้งแซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บคักแซ่บแนวเลยเฮ็ดถึกปากอีหลีจ้ะ รสชาติกลมกล่อม เดี๋ยวกัน รสชาติถึกปากจอยเลยว่าซั่นจ้ะ อืม มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวกับจอยพ่อแม่พี่น้อง กินสุยางที่ขวางหน้าอีหลีมื้อนี้ เขาเจ้าแล่นออกกำลังกาย จะนั่งกินข้าว สิคุยตำบักหุ่งไปจ้ะเนี่ย จังไดจังสิกินเหลือพวกเจ้าว่า ลูกชายคือบ่มากินข้าวนำแม่เนาะ ได้กินง่ายบ่เนาะนี่เนาะ กุ้งจ้ะ อืม มือแล้ว มือสะใจใส่ กินอีหยังก็ขาดบ่ได้ตำบักหุ่งน้ำพริก แจ่วเนาะจ้ะเนาะ ผักปลูกเองนี่ แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าจ้ะกินหลายคนก็แซ่บคือกัน ใส่พริกยี่สิบหน่วยจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อ แซ่บขนาด <laughs> ปลาเอียดเพิ่นให้มาจ้ะ แซ่บๆเนื้อมันคล้ายๆกับเนื้อปลาช่อนบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ถ้าปากมากินเขา <coughs> เขากินมาในอิ่ม กินลิปสติกหมดแล้วจ้ะ อู้แซ่บขนาด เดี๋ยวจักหน่อย <coughs> ลูกก็ตื่นขึ้นมากินต่อจากแม่ ใช่กินไปแต่แซ่บแต่แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยเผ็ดขนาดจ้ะ โอ้ย น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลพ่อแม่พี่น้อง พากันได้หยังกินเนาะจ้าเนาะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำจ่อย ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงข้าวบ่าย กินร่วมกันหมดทีเดียวจ้ะ น้ำพริกแมงดานี่เผ็ดสะใจอีเดีย เผ็ดสุดยอด แก้เผ็ดได้แต่ถั่วลันเตา หืม หืม น้ำจะยังเนาะ ผักปลูกเองนี่แซ่บขนาดจ้ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับจอยเด้อ กินผู้เดียวก็แซ่บกินหลายคนก็แซ่บ <laughs> อืม ซื้อเขาก็จะแม่นแซ่บ เห็ดนางรมนี่แซ่บคักจ้ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่ กินกับข้าวผู้เดียว เฮ็ดหลายอย่าง เก็บไปฝากเอื้อยเพิ่น ต้นบักใหญ่หนึ่งตัดหมดเลยจ้ะต้นนั้นต้นนั้น ตัดเป็นกอไปฝากเอื้อยเพิ่นเลย สองกอสลัดกอหนึ่งผักกาดอันนี้กอหนึ่ง พวกเจ้าสงสัยว่า นึกกินหลายๆกินหมดบ่น้องจอยหมดจ้ะ แต่กินจอยกินเท่าเดียวแล้วจอยก็อยู่ได้หมดมื้อ แต่ว่ากินลำไร อืม แซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถั่วลันเตานี่แซ่บขนาด เม็ดหวานๆจ้ะ มันหลายอย่างจักสิกินหยังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักหอมป้อมนั่นนี่จ้ะเด้อ อ้าว กินไปกินมากล่องคือจังส่งมืด เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว กินคำใหญ่ๆ อืม ยังจนยังเนาะ อาทิตย์โทรมากับแป๊บนึงเด้อ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้า จะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้จะกสิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าเด้อหวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิน้ำลายแตกน้ำลายเหยน้ำลายเบิ่งจอยกินข้าวนะจ้าเนาะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะจ้าเด้อ โอ้ยโทษขออภัยจ้ะ เอ่อทีม เขามาเป็นกำลังใจให้จอย มาตลอดนะจ้าเด้อจอยก็กราบขอบพระคุณหลายๆเพจบาบอ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของจอยนะจ้าเด้อว่าสิพาเพจอีหยังแน่ สิไปไสสิไปม่วนสิไปป้าแตกอยู่ไสแน่กับอัน มาดามเห็ดมาสลูเพิ่นเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ากราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ที่ เป็นกำลังใจให้จอยที่ดีตลอดมาจากบางใจจะ ตอบคอมเมนต์ซ่าๆจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อจะฝ่าวเครียดเด้ออดเอา ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยข้าวโพดเล่มข้าวโพดพวกเจ้าเบิ่งกัน <laughs> หืม กินสุยางอร่อยจ้ะไปแล้วค่ะ